อ่ะ เราก็มาถึงแล้ว สวัสดีครับผม เออ อ้าว สวัสดีครับคุณตา เออ สวัสดีครับผม เฮ็ดหยัง ขี่มาแต่ขี่บ่ มาแต่เข้าห้องน้ำ ไปได้ใช้ดีอยู่บ่
ได้ดีอยู่ครับ
เออ ประตูคักอยู่เนาะ เนาะ เออ เออ
ซาเล้งเนาะ
มื้อนี้ขี่ซาเล้งมา ประหยัดน้ำมันก่อนคุณตาเอ้ย เออ ไอ้นั่นคืออันขึ้นเทิงเฮือนแล้วบัดนี้หนาวบ่ โอ้ อากาศหนาว อากาศหนาวก็เลยขึ้นเทิงเฮือน โอ้ นี่อากาศหนาวก็เลยขึ้นเทิงเฮือน เออ โอ้ อันฝาเฮือนนี่มันพลิ้วตามลมเลยเนาะนี่เนาะ ดู เออ มันพลิ้วตามลมดี อากาศหนาว มันเย็นเลยเนาะ ลมพัดเนาะ ก็เลยขึ้นไปนอนบนบ้าน เออ ลงมาบ่บัดนี้ บ่ลงบ่
บ่ครับ บ่ลง
บ่ลงบ่
ครับ ครับ
เออ อย่างน้อยสิลงมาแบบนอนเล่นอยู่ข้างล่าง เออ อ่ะ มาถึงก็ไม่รีรอช้า คุณ เออ ว่าสิถามอันนี้จักหน่อยเด้อ อันห้องน้ำน่ะ อันผู้ใช้นี่นะ ห้องอามนี่นะ ไออ่างน้ำน่ะ ถ้าเกิดผมทุบออกอ่ะ มันจะมีผลกระทบอะไรไหม เราต้องจับไหม จับอ่างน้ำไหมเวลาเข้าน่ะ จับอยู่ใช่ไหม แต่ถ้าผมทุบออกก็จะไม่มีที่จับ เพราะฉะนั้นผมต้องหาแนวเฮ็ดเหล็กขึ้นมาแทนบ่
ก็มันได้ก็บ่ว่า ก็มันได้ แบบนู้นจะไปก้ม ตะกูจะไปก้มในเบิ้ลเหรอ
ถ้าผมเอาทุบอ่างออกนี่ จับกะละมังแทนได้บ่ อันกะละมังนี่สินะ มันก็แข็งแรงอยู่เด้
จับนี่ก็ได้นี่
เออ
นี่ก็ตั้งแล้วก็จับนี่ก็ได้นี่
เออ
จับแบบนี้ก็ได้นี่
เพราะเวลาเข้าห้องน้ำแล้วจะเอามือไปจับตรงอ่างใช่ไหม อ่างอันน้อยๆนะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ถ้าเฮ็ดเหล็กออกมา ง่อยออกมาให้จับนี่ คือเหมือนห้องน้ำคนพิการอ่ะนะ เออ มันจะมีราวเหล็กให้จับเนาะ ถ้าผมทำตรงนั้นขึ้นมาให้ใหม่เนี่ย มันน่าจะทดแทนตัวนี้นะ นะคุณตา สมมติว่าผมทุบอันนี้ออกเนาะ ผมทุบออกปุ๊บ ผมก็จะเฮ็ดเหล็ก เชื่อมเหล็กจากนี่มาพี้ อันหนึ่ง ราวอันเดียว อันเดียว นี่เนาะ เชื่อมจากนี่มาพี้ อันเดียวงอนี่ แล้วก็จากข้างล่างนี่ขึ้นมาข้างบนนี่ นี่ ให้เพิ่นจับพยุง ที่เหลือก็เอาออกหมดเลย เนาะ
แบบนั้นก็ได้อยู่
แบบนั้นเนาะ
เข้าไป นี่คือนั่งแบบนี้นะครับ มันสินั่งตรงนี้ก่อนนะ
อ๋อ สินั่งตรงนี้ก่อน
แล้วจับนี่ก็สิเลื่อนลงมาแบบนี้นะ
อ๋อ
เข้ามาทีแรกมันสินั่งไว้ดีเลย
เอ้า เฮ้ย
แล้วมันก็เลื่อนลงมานี่นะ
มันสิเอาออกแล้วมันสิได้บ่บัดนี้ฮะ
ได้แล้วเนาะ
เออ
มันสิยากเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ถนัดเลย
เออ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
โย เอาแบบเดิมก็ได้ สาบมันก็สิอยู่แล้ว ซึมซื่อๆ เนาะ ก็บ่ได้สาบหลายปีเลย มันซึมแค่นี้นะ ข้างล่าง ข้างล่างนี่นะ แค่มันซึมเอาเรื่อยๆ
อ๋อ เพิ่นจะมานั่งตรงนี้ก่อน
เออ เข้ามาแล้วนั่งตรงนี้แหละ
นั่งตรงนี้
ขยับ ขยับมันนี่แหละ แค่นี้แหละ จับตรงนี้แหละ แค่นั่งอย่างนี้แหละ เออ
อืม
เออ บ่ ก็ใส่ได้อยู่นะ แต่ว่ามันซึมซื่อๆ ล้างก็สบายอยู่ ล้างแต่บ่ได้ล้างมันน่ะนะครับ คือล้างก็สบายอยู่ มันใส่น้ำหลายๆ มันสองสามมื้อมันสิหมด มันซึม ค่อยซึมออก
เออ หรือเราเอาออกแค่ตรงนี้ นี่เราเหลือแค่ตรงนี้ นี่ เฮาออกนี่
เออ
เฮาออก อันนี้ก็ไปเฮ็ดถังน้ำอาบซะ
เออ ใส่ก็ได้อยู่ครับ
เฮาเอาออกแต่ตรงนี้เนาะ ตัวใหญ่นี่
ครับ
ตัวนี้อะ มันจะได้ไม่กระทบอันการนั่ง อันไหน ไหน ลองทำท่าใหม่ดูสิเมื่อกี้นี่ ถ้าสมมติว่าเขามา เขานั่งตรงไหน
มาก็นั่ง
เออ เอาเขามาปุ๊บ มายังไงต่อ
นี่เลย
อ๋อ
เออ นี่เลย ขยับแบบนี้เลย
ขยับแบบนี้
นี่ จับนี่เลย
เกาะราวบนเป็นละ
อ๋อ อ๋อ อย่างนั้น
นี่แหละ
จากนั้นเอาออกแค่ถึงตรงนี้ เพราะตรงนี้เพิ่นยังจับอยู่
เออ นี่
อ๋อ อันนี้ร้อนๆ นี่คือเพิ่นถูอยู่ตลอดเนาะ อยู่นี่เนาะ กันเอาออกแค่หม่องนี้บ่วะ
เออ ออกมาก็ได้
เอาออกแค่ตรงนี้เนาะ
เออ ครับ ครับ
เอาออกแค่ตัวนี้แล้วก็
เออ ได้
มันจะได้เข้าไปเฮ็ดงานง่าย
เออ เอารถ
เออ เอา
เอาอย่างนี้ก็ได้ แต่ก่อน
โอ้ จะทุบออกหมดก็มันก็หาอะไรมาทดแทนไม่ได้อีกเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมจะล้างเองตรงนี้นะ ผมจะทำความสะอาดเอง มันเสร็จงานเลย ใส่ไปก่อน เดี๋ยวเสร็จงานแล้วสิล้างสิถูออกหมด ใส่เดิมนี้ นี่มันไม่ได้ซึมปานใดก็โทษที นี่มันซึมเนี่ย สองข้างมันซึมข้างล่าง บ่ได้สาบเลย สาบแต่ข้างใน ข้างนอกบ่ได้สาบ หลายปีแล้ว 10 กว่าปีเลยนี่ เขาเฮ็ดให้
งั้นก็จะ
ว่าแบบนี้แหละ
เอาแค่ตรงนี้ออกเนาะ
เออ
อันนี้เหลือไว้เพิ่นจับซะเนาะ
ครับ ครับ
ไม่งั้นก็ยังลำบากอีก โอ้ ผมก็ลืมถามเมื่อวานว่าถ้าเกิดเอาออกแล้วมันเป็นผลกระทบกับเพิ่นหรือเปล่า
เออ จะละแบบนี้แหละ
พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีลุง นะ คุณตา
ครับ ครับ ครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีนะ ซื้ออ่างกะละมังมาให้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
เออ
แล้วก็จะตั้ง
เออ นี่มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อกะละมังให้แล้วน่ะ ซื้อกะละมังเอาไว้ที่อาบน้ำ แต่ว่า เออ มันก็ยังว่าเนาะ ใช่ไหม ต้องใช้ ต้องใช้เนาะ มันเอาออกไม่ได้ด้วยเนาะ
เออ มันจำเป็นเนาะ เพิ่นถนัดแล้วนะ เพิ่นเอานั่นเป็นหลักเด้
เออ เออ
กลัวล้มเนาะ เพิ่นก็กลัวล้มเหมือนกัน เพราะ
ใช่ไหม ต้องใช้ใช่ไหม ถ้าเอาออกนี่คือไม่รู้เหมือนกัน จะถนัดหรือเปล่า โอ้
อันนี้ก็ไว้เพิ่นตั้งเหมือนข้างนอกที่เพิ่นทำนั่นแหละ เอาไว้อาบน้ำ เพิ่นชินแบบนั้นเนาะ อันนั้นเพิ่นเอาไว้
อ่างตัวนั้นนะมัน ถ้าเราจะไปฉาบมันก็เข้าไปไม่ได้นะ มันยากไง เออ เราต้องตัดออกซะตอนนั้นเนาะ ตัดออกนิดนึง ไอ้ตัวส่วนที่เพิ่นต้องจับเนี่ยเอาไว้ เนาะ เออ อะ นี่ก็อย่างที่ผมว่าเนาะ เอาตัวนี้ออก
ง่ายกว่า
ทุบแค่ฝั่งนี้ออก ทุบแค่ตรงนี้ออก อันนี้ ตัวนี้ก็นิดนึง เดี๋ยวก็ ถ้ามันรอยแตกรอย เดี๋ยวผมฉาบให้สวย สวยกว่านี้ เออ
นั่นผมจะลากเอง แตกมาขัดมา
ประมาณนั้นนะทุกท่าน เออ เอาแบบนั้นแหละ กินข้าวแล้วบ่คุณตานะ
กินแล้วครับ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
เจียวปลาตัวหนึ่ง
เจียวปลาตัวหนึ่ง
ปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง
ปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง เออ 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 โอเคครับผม มาถึงหน้างานแล้วนะฮะ โอ้ มาถึงก็กินขนมเลยเนาะ เออ อ่ะ ดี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  ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ